มึงจะไปไหน
มึงจะตามมาทำไมฮะ มึงจะตามมาทำไม บอกกูไม่ไปไง
เฮ้ย เฮ้ย มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
กลับไป
เฮ้ย ไอ้หอกเด ดูมันปลานะครับทุกคนขวดกระจายหมดเลยนะครับ
กลับไป
อุ้ย
อย่าให้เพื่อนกูลุกนะ
ครับก็ทุกคน ขณะนี้แล้วก็สถานที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆเขตหมู่บ้านนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ย ไปยังบ้านหลังโน้นนะซึ่งมันเนี่ยอยู่ใกล้ๆบนถนนนะครับทุกคน ไม่ต้องคิดมากนะลุงนายเนี่ยให้ผมมาตรงนี้นะ เนี่ยตรงนั้นเลยทุกคน ผมไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักสถานที่ตรงนี้หรือเปล่า ลุงนายบอกว่ามาเนี่ยเจอแน่ๆนะ เดี๋ยวผมให้ดูทุกคน บ้านหลังนู้นนะทุกคนเห็นไหม ลุงนายบอกว่ามันอยู่ตรงนี้มาได้สักพักแล้วนะครับ แต่ว่าลุงนายไม่รู้นะที่มันมาอยู่เนี่ย เป็นเพราะสาเหตุอะไร เจ้าของเก่าไม่อยู่หรือไง ต้องบอกว่าไอ้คนนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะครับทุกคน ไม่ใช่นะไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ มันดูเหมือนจะเป็นบ้านร้างใช่ไหมครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ย หนีไปแล้วทุกคน โหมันเจอเราก่อนนะครับ อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้วครับทุกคน นี่มีดงมะนาวดงกล้วย ไม่น่านะถึงมันเลือกสถานที่ตรงนี้ ทุกคนรู้จักสถานที่ตรงนี้ไหมครับ ถ้าทุกคนรู้จักเนี่ยเม้นมาบอกผมหน่อยนะ ผมเนี่ยไม่รู้แล้วว่ามันวิ่งไปไหน โหเมื่อกี้ผมพลาดให้มันเจอก่อนนะ เนี่ย เนี่ย หายไปเลยนะครับ เนี่ย เฮ้ย
มึงตามกูมาทำไม
มึงมาอยู่บ้านใครเนี่ย
บ้านกูไง
มึงมาอยู่ในที่ของเขาทำไมอ่ะฮะ
แล้วเป็นอะไร
มันไม่ใช่ที่ของมึงมึงไปซะ นะ ไปซะ
มึงจะให้กูไปไหน
กลับไปอยู่ในที่ของมึงไงตรงนี้ไม่ใช่ที่ของมึง
กูตรงนี้มานานแล้ว
ถ้ามันเป็นของมึงอ่ะคนเขาจะให้กูมาไล่มึงออกเหรอ
ใครมาใครสั่งมา
มึงไม่ต้องรู้หรอก เอางี้มึงจะยืนตรงนั้นอีกนานไหมไม่ร้อนเหรอวะ อากาศร้อนมากเลยนะครับ
รีบกลับไปเลยนะ
รีบกลับไป รีบกลับไปไหน ฮะ
มึงจะตามกูมาทำไม
กูมาเชิญให้มึงออกมาออกไปจากที่นี่
ทำเพื่ออะไร
เพื่อให้มึงออกไปไง ไหนมาให้กูถ่ายเห็นหน้าสักหน่อยดิ
อย่าเข้ามานะ กูบอกว่าอย่าเข้ามาเลย
ขอดูนะ
ไม่ฟังกันเหรอ
อะไรของมึง ไปไปได้แล้วไป มึงมาจากไหนเนี่ย ไปมึงไปซะ
กูไปไม่ได้
ทำไมมึงจะไปไม่ได้ ฮะ
กูไปไม่ได้ไง
โหดกมะนาวดก
นี่มันบ้านเกิดกู
อะไรนะ
บ้านเกิดกู
บ้านเกิดมึงด้วย ใช่เหรอ
บ้านกูกูไม่เห็นใครเข้ามาเลยมีมึงคนเดียว
ทุกคนครับ ทุกคนครับตรงนี้เนี่ยใช่บ้านของมันหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ ว่าไม่น่าใช่บ้านมึงนะ มึงจะไปไหนนะ เฮ้ยมึงจะไปไหน มึงจะหนีกูไปไหน ฮะ มึงจะไปไหน
มึงจะตามมาทำไมฮะ มึงจะตามมาทำไม
มึงใจเย็นดิวะ
มึงจะตามมาทำไม กูบอกว่าไม่ให้มาเลย
โอ้โหมีกองที่ก่อไฟด้วยนะครับ ไอ้เน่ เฮ้ย
กูบอกมึงจะตามมาทำไม
อะไรของมึงเนี่ย แก้วเยอะจังวะ
มึงจะตามมาทำไม กลับเลยนะ
มึงจะให้กูกลับไปไหน ฮะ กูมาไล่มึงออกกูบอกให้มึงไป
นี่มันบ้านกู
เฮ้ยทุกคน ทุกคนดูดีๆนะเหมือนมีคนนอนลงอยู่คนหนึ่งนะครับ นั่นใครวะ คนที่นอนตรงนั้นน่ะ
กูไม่รู้ จะรู้ไปทำไม
เฮ้ยมันไม่ได้มีกันแค่คนเดียวนะครับเนี่ย มึงออกมาหากูดิ ออกมาคุยกับกูหน่อย เร็ว
ทำไม
บอกมึงออกมาหน่อยออกมาคุยกันหน่อย
กูบอกกูไม่ไปไง
อุ้ย เฮ้ย มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
กูกลับไป
อุ้ย ไอ้หอกเด ดูมันปลานะครับทุกคนขวดกระจายหมดเลยนะครับ
กลับไป
อุ้ย
อย่าให้เพื่อนกูลุกนะ
ใช่นะครับมันมีกันสองคนนะทุกคน ช่วยผมหน่อยนะครับใครรู้บอกผมทีนะตรงนี้คือ บ้านของมันหรือเปล่า มันยืนยันเสียงแข็งเลยนะครับว่าเป็นบ้านของมัน
ตั้งแต่กูอยู่เนี่ยผมไม่เคยเห็นใครเข้ามานอกจากมึงเนี่ย
มึงมาอยู่ได้กี่วันแล้วกูถามมึงหน่อย
มานั่งนี่กูซ้อมมา
กูไม่เชื่อมึงหรอก โอ้โหประตูนี่พังหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของมันหรือเปล่า
บ้านหลังนี้ได้ร้อยก็ไปแล้ว
นะมีคนบอกกูมาให้เอามึงออกไปมึงออกไปเถอะนะ
ใครล่ะ
ออกไปเถอะ มันไม่ใช่บ้านของมึง นะ หน้าบึกเหรอ ดูมันปาขวดกระจายหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
รีบไปเลยนะ
เออเออเดี๋ยวกูมาใหม่ แต่กูยังไม่ไปหรอก
เขามีลูกพี่ด้วยไม่ใช่เหรอ
กูเนี่ยนะมีลูกพี่
มีมือปราบไม่ใช่เหรอ
มือปราบเหรอ
ใครล่ะ
แน่นอน แน่นอน มึงไม่ต้องรู้หรอก เรามาคุยกันดีกว่ามา เรามาคุยกันดีกว่า
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันหรอก
ใช่อ่ะ ไม่มีอะไรต้องคุยกันเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย เอาดีๆคนที่นอนลงอ่ะใคร
จะรู้ไปทำไม
ฮะ
จะรู้ไปทำไม
นั่นน่ะคนที่นอนลงอยู่ตรงนั้นน่ะใคร
แล้วจะรู้ไปทำไมอ่ะ
ฮะ
ไอ้นี่พูดไม่ฟังว่ะ
เออ กูไม่ฟังมึงหรอก มึงโผล่หน้าออกมาดิ
ไหนต้องโดนแล้ว
มึงโผล่หน้าออกมาดิ เอออันนี้ไม่ฟังนี่หว่า ทำไมอยู่ตรงนี้นานยังเนี่ยฮะ ว่าไม่ใช่ของมึงอ่ะ มึงมาอยู่ได้กี่ปีแล้วเนี่ยมึงจะอยู่ได้กี่วัน
แล้วจะทำไมอ่ะ
มึงมาปาขวดกระจายแบบนี้มึงมาเก็บเลยนะ
มึงมารบกวนกูอ่ะ
ก็มันไม่ใช่บ้านมึง เข้าใจเปล่า
ใช่
มันไม่ใช่บ้านมึง และที่เนี่ยเขาปลูกของเอาไว้เนี่ยเขาไม่กล้ามาเก็บกินน่ะอาจจะเป็นเพราะมึงก็ได้นะ
กูไม่เคยเห็นใครเข้ามาเลย
เขาเห็นมึง
มีแต่มึงคนเดียวเนี่ย
กูคนเดียวเหรอมึงแน่ใจนะ
มึงทำให้กูเหนื่อยเนี่ย
เสียงมันจะ
ต้องวิ่งนู่นวิ่งนี่
มึงจะร้องไห้เหรอ
ไม่มีใครเข้ามาเลยนะ
นี่มึงจะร้องไห้เหรอ
ร้องทำไม
เนี่ยกูอยากรู้ไอ้คนที่นอนอยู่อะใคร ฮะ
เพื่อนกูเอง
เพื่อนมึงแน่ใจเหรอทำไมผมยาวอย่างนั้นน่ะฮะ
อย่าให้มันลุกนะ
เมียมึงหรือเปล่า หรือแม่มึง
อย่าให้ต้องลุกนะ
<coughs> อะไรอยากให้ต้องลุก ลุกมาดิ นั่นน่ะใคร
อย่าให้มันต้องลุกนะ
ทุกคนครับดูผมไม่รู้ว่ากล้องน่ะส่องเข้าไปเห็นหรือเปล่า คือแบบผมนี่ยาวนะ เหมือนคนป่วยแหละใครนะกูถามมึงนั่นน่ะใคร มึงปากแข็งจังวะมึงแค่บอกกูมาเนี่ย
เรื่องไงไม่ได้ทราบว่าไม่ได้มันอะไรเลย
ขอเพื่อนไว้ผมยาว
เออ
โอ้โหมีแต่เศษขวดแตกกระจายมึงมาเก็บเลยนะกูไม่เก็บให้มึงหรอก
ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ
อะไรนะ
ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ
ทำไมมึงทำเสียงโหดจังวะ
มึงเอารบกวนกู
เออ <coughs> ทุกคนครับ เนี่ย ลุงในนะมึงรู้จักลุงในหรือเปล่า ลุงในนะครับให้ผมมาไล่มันออกไปนะแต่มันบอกว่ามันอยู่ที่นี่มานาน ค่อนข้างนานเลยนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อยากเจอวะใครวะ
ฮะ
อยากเจอ ไอ้ฟ้าให้กูไหนวะ
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆ กูแค่มาให้มึงออกไป ทำไมถึงมึงไม่ออกมึงบอกกูได้เปล่า ฮะ
งั้นกูกูจะไปกูไม่มีที่ไปแล้ว
<coughs> เรื่องนี้ต้องรอลุงนายมานะ จะไป จะไปฆ่าไปแกงจะไปฟันอะไรเขาก็ไม่ถูกนะครับ ฮะ
อะไร
กูไม่อยากทำร้ายมึงเลยว่ะเดี๋ยวกูจะค่อย เอางี้กูถามดีๆนะตรงนั้นแหละใคร
เพื่อนกูเอง บอกไปหลายรอบแล้ว
กูไม่เชื่อหรอกนั่นมันหุ่นผู้หญิงชัดๆ ใคร
อยากรู้อีก
เออกูอยากรู้กูไม่อยากรู้กูจะถามเหรอ กูอยากรู้จริงๆเลยใครวะ
กูบอกว่าอย่าเข้ามาเลย
เฮ้ยใจเย็น
ไปแล้วละ ไปเลยนะ
มึงใจเย็นดิ โหแดดนะครับอ๋อ ใจเย็นนะไอ้เบือก โหหน้ามันแบบโกรธมากเลยนะ มึงปกป้องใครอยู่วะมึงจะปกป้องอะไรขนาดนั้นฮะ
มึงเรียกใครเพื่อนวะ
กูถามจริงใคร ตอบตอบมาก็จบแล้ว ฮะ
มึงไม่ฟังกันเหรอ
เออเดี๋ยวกูมาใหม่
เอาลูกพี่มึงมาเลยนะ
ไม่ต้องหรอก มึงใจเย็นๆ
ขายหมดเลย
มึงอย่าปากดีได้ไหมกูมาถามเฉยๆว่ามึงใครที่นอนอยู่แล้วมึงมาอยู่ที่ของเขาทำไม มึงนี่แม่ง
อยากรู้เหรอ
อยากรู้ดิบอกปะล่ะ
บอกไม่ได้ดิ
บอกไม่ได้ด้วย
ตรงนี้โดนกูฆ่ามา
ฮะ
โดนกูฆ่ามา
อะไร ใครถามดีๆเนี่ย
กูตายเลยนะ
มึงไปหัวร้อนที่ไหนมามึงใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อน
ถามเป็นคนพูดร้อนอ่ะ
ใจเย็นๆบ้านจะพังหมดแล้วเนี่ย ใจเย็นๆ ถ้ามันเป็นบ้านมึงเองไม่เสียดายเหรอ ฮะ
เสียใจทำไมกูซ้อมไม่ได้
นึกไม่กลัวผู้คนเขามาจับมึง ลงทันเหรอวะฮะ
กูไม่กลัว
มึงมึงมีอะไรดีวะมึงไม่กลัวเขาอ่ะ
อยากรู้เหรอ
เอออยากรู้ดิ
อยากรู้เดี๋ยวก็รู้ เอาลูกพี่มึงมาแล้วกูถามให้ดู
โอ้ ลูกพี่กูเฉยลูกพี่กูเฉย แล้วมึงชื่ออะไรอ่ะ เอ็งชื่ออะไร
มึงอยากรู้ทำไมเหรอฮะ ทำไม
อะไร
กลับไปเลยนะ
ใจเย็นๆดิ มาก็มาคุยดีๆจะโมโหทำไมเนี่ย
ไม่อยากโดน ความเข้าไปไง
ยังยังไม่กลับ
ไอ้นี่มันกูบอกให้กลับ ไม่ได้ยินเหรอ ฮะ
มึงใจเย็นดิมึงใจเย็น
บอกหลายรอบแล้ว
ทุกคนดูแววตามันเลย มึงไปโกรธใครมาวะกูถามมึงจริงๆแหละ มึงโกรธกูเหรอ ฮะ
มึงจะรู้เหรอ
มึงโกรธใคร
ไม่กลับไม่กลับ วางไว้ตรงนี้แม่งเลย
เออ เดี๋ยวกูมาใหม่ นะ
มันต้องมาหรอก
เออ ทุกคนครับผมเนี่ยอ่าไล่เขาออกไปไม่สำเร็จนะ ผมรู้สึกว่าไอเนี่ยมันกำลังปกป้องใครสักคนอยู่นะครับทุกคน ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เนี่ยเราไม่รู้นะครับสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นของใครนะ ผมไม่รู้นะแต่มันบอกเป็นของมันแต่ผมก็ไม่เชื่อหรอกนะเพราะว่าลุงนายเนี่ย ให้มันไล่มันออกไปนะครับเรื่องนี้ต้องให้ลุงนายมาคุยเองนะ แล้วอีกอย่างเนี่ยเหมือนมัน อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนเหมือนมันปกป้องใครสักคนอยู่นะ ซึ่งไอคนนั้นนะไอคนที่นอนลงอยู่เนี่ยดูก็รู้นะครับไม่ใช่ผู้ชายนะเป็นผู้หญิงนะครับ ผมเนี่ยยาวค่อนข้างที่ออกแก่ๆหน่อยแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นแม่ของมันหรือเปล่านะครับวันหลังเนี่ยต้องมาดูอีกทีนะ ผมไม่รู้ว่าในห้องนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจะมีมีดจะมีอะไรที่มันใช้ป้องกันตัวได้หรือเปล่า ผมกลัวผมเข้าไปแล้วเนี่ยจะโดนฟันหัวแบะเอานะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพาลุงนายมานะครับตรงนี้เนี่ย ไม่เกินใจนะครับทุกคนไป